ฝุ่นในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีปริมาณสารโลหะหนักที่ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งค่อนข้างสูงนะคะ ตัวอย่างเช่นสารที่เราเจอในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเป็นสารประเภท อาร์เซนิกนะคะหรือสารหนูนะคะมีแคดเมียมมีโครเมียมซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งปอดนะคะรวมถึงมะเร็งทุกส่วนเกือบทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพจริงหรือเปล่าทำไมคนที่สุขภาพแข็งแรงรับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเนี่ยไม่เห็นจะมีผลกระทบอะไรเลยนะคะเรื่องนี้ขอยืนยันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพจริงๆนะคะ งานวิจัยหลายงานวิจัยมากๆเลยนะคะทั่วโลกนะคะยืนยันด้วยผลตรงกันนะคะว่าผลกระทบทางสุขภาพของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีทั้งผลกระทบที่เป็นฉับพลันและเรื้อรังนะคะผลกระทบฉับพลันเนี่ย ทุกท่านอาจจะเห็นว่าตอนที่ฝุ่นเยอะๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีประจักษ์พยานด้วยตัวเราเองนะคะว่ามีอาการไอแห้งๆนะคะมีอาการระคายเคืองตาผื่นคันขึ้นตามตัวนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็มีอาการหอบหืดกำเริบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างผลกระทบฉับพลันที่ชัดเจนนะคะส่วนผลกระทบเรื้อรังนะคะเนื่องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยขนาดจะเล็กมากๆแล้วก็จะสามารถเข้าไปที่ปอดส่วนที่เป็นหลอดลมที่ลึกที่สุดนะคะ ซึ่งจะผ่านเข้าไปในกระแสเลือดนะคะแล้วก็จะไปทำให้เกิดทั้งหลอดลมอักเสบนะคะแล้วก็ระยะยาวเป็นมะเร็งปอดได้ทั้งเรื่องหัวใจด้วยนะคะคือตอนนี้มีงานวิจัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะได้ผลตรงกันว่าในช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงๆเนี่ยที่โรงพยาบาลตรงห้องฉุกเฉินนะคะมี หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันมาแอดมิดสูงขึ้นแบบมีนัยสำคัญมากนะคะ รวมถึงมีทั้งเรื่องของอัลไซเมอร์ด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเขาจะมีแบบการทำให้เกิดการอักเสบในเซลล์ทั่วร่างกายนะคะ เซลล์ที่พออักเสบเรื้อรังซ้ำๆนะคะก็จะมีการซ่อมแซมตรงนั้นแย่ลงนะคะก็จะทำให้เกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาในที่สุดสำหรับในกลุ่มต่างๆนะคะเช่นเด็กเล็กนะคะเขาก็จะมีทำให้เด็กเกิดเกิดอาการหอบหืดฉับพลันขึ้นมาหรือว่าอาการเลือดกำเดาไหลนะคะใน ในกลุ่ม หญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะก็จะมีงานวิจัยมากมายนะคะแจ้งว่าทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนดได้นะคะแล้วก็น้ำหนักตัวน้อยกว่าเกณฑ์อันนี้คืองานวิจัยหลายประเทศยืนยันตรงกันค่อนข้างชัดมากนะคะส่วนในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะก็จะเป็นผู้ป่วยเฉพาะโรค หายใจนะคะระบบหายใจจะทำให้หอบหืดกำเริบนะคะแล้วก็มีถุงลมโป่งพองนะคะรวมถึงที่เราเรากลัวกันที่สุดตอนนี้ในสังคมไทยคือโรคมะเร็งนะคะก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตามกันต่อไประยะยาวค่ะปัจจุบันเนี่ย ค่า cut off หรือเกณฑ์ความปลอดภัย พี เอ็ม สองจุดห้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของประเทศไทย อ่าอยู่เราเราอยู่ที่ห้าสิบอยู่ที่ห้าสิบมานานมากนะคะแล้วเพิ่งมาปีพศสองห้าหกหกเนี่ยเราปรับเกณฑ์ว่าความปลอดภัยของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยลดเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะซึ่งจากงานวิจัยของอาจารย์ภัทรวลัยเนี่ยพบว่าถ้าเราปรับลดให้เกณฑ์ความปลอดภัยของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยลดลงเหลือค่าคำแนะนำขององค์กรอนามัยโลกนะคะที่ สิบห้า นะคะ จะสามารถ save คนที่เป็นจากมะเร็งนะคะค่าประชากรไทยที่เป็นมะเร็งเนี่ยได้เพิ่มถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะคะรวมถึงว่าถ้าเกิดระหว่างนี้เราไม่ไม่สามารถจะทำได้ถึงค่าความปลอดภัยที่ สิบห้า เนี่ยเราก็มีเกณฑ์ที่พบกันคนละครึ่งทางนะคะคือค่า ปรับที่ค่าความปลอดภัยค่า cut off เนี่ยอยู่ที่น้อยกว่า ยี่สิบห้า นะคะก็จะสามารถ save ประชากรไทยไม่ให้เป็นโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็อยากจะแบบผลักดันจากทางสาธารณสุขแล้วก็ นโยบายภาครัฐว่าช่วยกันว่าจะปรับค่าเกณฑ์ค่าความปลอดภัย ของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคประชาชนเนี่ยให้ให้ผลักดันให้ค่ามันลงมาที่ ระดับคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกมากขึ้น